สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจต้อย Channel สาวลาวคำม่วนนะทุกคนวันนี้ต้อยจะพาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วเพราะว่าบ่ได้ไปไสนะทุกคนก็ต้องมาเฮ็ดแต่กับข้าว
Okay.
<laughs> เมนูมื้อนี้มีสองเมนูทุกคน มีเอ่อต้มแซ่บตีนไก่เนาะทุกคนแล้วก็ ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยนั่นเองนะทุกคนต้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะก็สิมาหัดเฮ็ดบ่แซ่บก็ต้องกินนะทุกคน อะไรก็ต้องแซ่บอยู่แล้ว อ่ะ ไปเตรียมเครื่องแล้วกันไปต้มกันเลยทุกคน ไปเลย
เอาล่ะทุกคนเราก็มาเตรียมล้างผักกันเนาะทุกคน ผักที่เราจะใช้เนาะจะมีหัวสีไค ข่า แล้วก็ ผักหอมเป ผักชีฝรั่งประเทศไทยนั่นเองเนาะทุกคน แล้วก็มีพริกแดง
Okay.
ใบมะกรูด เนาะ เราก็จะมาล้างผักกันก่อนเนาะทุกคน ล้างให้สะอาด แล้วเราจั่งไป เตรียมเครื่องอย่างอื่นเนาะทุกคน ต่อมาเราก็สิมาล้างตีนไก่เนาะ ตีนไก่นี่แม่นเราสับเล็บมันออกเลยเด้อทุกคน นี่เนาะ เล็บมันก็สิบ่มีแล้ว เพราะว่าเราสับออกแล้ว เราก็สิล้างพื้นมันนำเนาะทุกคน เพราะว่ามัน บ่ค่อยสะอาด ล้างล้างจนสะอาดเนาะทุกคน
Okay.
อ่ะ ต่อไปเราก็สิมาล้างผักกวางตุ้งเนาะทุกคน ล้างล้างให้สะอาดแบบนี้เลย แล้วก็ไปพักให้มันสะเด็ดน้ำเนาะทุกคน
Okay.
ทุกคนขั้นตอนต่อไปเรามาแกะกระเทียมท่าเนาะทุกคน มาแกะกระเทียมให้ได้หลายที่สุดเนาะทุกคน แล้วแต่แล้วแต่คนมักเนาะ น้อยหลายก็แล้วแต่คนมักเลยทุกคน
Okay.
ต่อไปต้อยสิเอาไปตำเนาะ ต้อยบ่สับเนาะ เพราะว่ามันสับยาก ต้อยก็สิตำเอานี่แหละทุกคน ตำเลยตำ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  เราตำแล้วแล้วเนาะทุกคนก็มาท่าให้กระทะเนาะมันร้อนแล้วเราก็เอากระเทียมลงไปคั่วเลยทุกคน คั่วคั่วจนมันเหลืองหอมเนาะทุกคน แล้วเราจั่งเอาขึ้น นี่เนาะทุกคน คั่วจนเหลืองหอมแบบนี้แล้วก็ตักขึ้นได้เลยเนาะทุกคน ต่อไปเนาะทุกคน เราเตรียมกระทะร้อนๆแล้วเราก็เอาผักลงเลย ผักลงคั่วๆให้มันยุบจักหน่อยเนาะทุกคน ให้เหลือความกรอบไว้แน่ มันจั่งสิได้แซ่บเนาะทุกคน อันนี้ก็ไปฟังเขาเว้ามาดอกว่า อ่า ผัดจนเราพอใจแล้วเนาะทุกคน เราก็เอาขึ้นพักไว้เนาะทุกคน แล้วก็ไปเตรียมน้ำซอสกันเลยทุกคน เตรียมกระทะร้อนแล้วเนาะทุกคน เราก็เอาซอสหอยนางรมเนาะทุกคน หยดลงไปเลยเนาะทุกคน บ่ต้องหลายเนาะ ต่อไปเราก็ปรุงเลยเนาะทุกคน ปรุงตามใจที่มีเลยทุกคน มีเท่าใดใส่เท่านั้น อันนี้ต้อยใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวเนาะทุกคน ต่อไปก็สิได้ใส่น้ำตาลเนาะทุกคน แล้วต้อยก็สิหยดน้ำใส่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เพื่อบ่ให้มันไหม้หม้อเนาะทุกคน แล้วก็มีน้ำหล่อเลี้ยงแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเราคนไปคนไปมันก็แห้งแล้วก็เหนียวๆอีกทุกคน เย้ทุกคนแล้วแล้ว อันนี้ก็เอาน้ำซอสเนาะทุกคน มาราด มาฮวาดเนาะ <laughs> ใส่ผักกวางตุ้งเราเลยทุกคน นี่เป็นจั่งใดทุกคน น่ากินบ่
น่ากินบ่ ผัดกวางตุ้งเนาะ ซัวกระเทียมสิหลายกว่าเนาะทุกคน <laughs> แล้วแล้ว ไปเมนูที่สองเลยทุกคน ชวบ
ในเวลาที่ท่าให้น้ำมันร้อนเนาะทุกคน เราก็ไปซอยหัวสีไค บักเผ็ด หรือผักข่าเนาะทุกคน น้ำร้อนแล้วทุกคน เราก็เอาหัวสีไข่ หัวข่า ลงไปเลย ถ้าน้ำข้นแห้งๆ เราจั่งเอาตีนไก่ลงเนาะทุกคน น้ำข้นแล้วทุกคน เอาตีนไก่ลงเลย ต้มให้มันเปื่อยแล้วทุกคน ปิดฝาหม้อ แล้วจั่งมาปรุง
แต่เวลาปรุงแล้วทุกคน มาปรุงกันเลย ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย เกลือ
Okay.
น้ำตาล ใส่ขนองไก่ไปก้อนหนึ่งเนาะ ต้มปลาไว้ให้ไปเปื่อยเลยทุกคน เอาใบผักกูดลงเลยเนาะทุกคน
Okay.
ต่อไปกับบักเผ็ดลงเลย สีน่ากินบ่ทุกคน อันนี้ก็ตุ๋นจนเปื่อยแล้ว ตุ๋นจนเปื่อยแล้วเป็นนะทุกคน เบิ่งแน่น่ากินบ่เอากะสิมอนไฟเนาะ มอนไฟ เพื่อเราสิได้เอาผักลงเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นถือว่าแล้วแล้วเนาะทุกคน ต้มยำแซ่บตีนไก่เนาะ นี่แล้วแล้ว พร้อมเสิร์ฟ เย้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  เป็นไงทุกคนกันนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะทุกคนนี่ เมนูแรกเนาะ เป็นเมนู กวางตุ้งผัดน้ำมันหอยนั่นเองเนาะทุกคน เป็นตะกินหม้อกระเทียมนี่อาจสิหลายแน่เนาะ ทุกคน เมนูที่สอง
Okay.
ต้ม แซ่บตีนไก่นั่นเองเนาะทุกคนเห็นบ่ นี่เนาะทุกคนตีนไก่เยอะๆเลย ต้มแซ่บต้มยำตีนไก่นะทุกคนเปื่อยๆเลยนะทุกคนนะ เนี่ย อันนี้ถือว่าแล้วแล้วนะทุกคนเนาะ เป็นจั่งใดทุกคน ถ้าหากว่าเมนูสองเมนูนี้ถูกใจทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้อยเนี่ยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะ ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย